ไม่แคร์ภาพเลย
อะไรคือเมลอนอ่ะ
เพลงไง
อ๋อตอน
ไม่รู้ไม่ทัน
รู้
ไปเม
อาโบ
เอ้ยเมว่ะ
เมย์ค่ะนี่เมย์
เมแล้ว
เมลดา
ตัวจริง
เมลดาค่ะอ่ะ
อ่า
อา
งานวันนี้
พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะโบเป็นไงบ้าง
สงกรานต์วันนี้เป็นไงบ้างอภิมหาสงกรานต์กับ King Power
อภิมหาสงกรานต์กับ King Power นะคะ Power รางน้ำก็สนุกมากค่ะ
ได้ไหม
ก็คือเราเรียกว่ามามอบความสุขให้ทุกคนในวันหยุดนะคะ ที่ทุกคนไม่ได้หยุด
ลุคลุคลุคของเราวันนี้เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ได้ขึ้นรถแห่ด้วย
ลุคของโบวันนี้เอ่อเมื่อตอนกลางวันค่ะเขาบอกว่าโบเป็นแทนกรุงเทพ เอ่อ นั่นแหละค่ะกรุงเทพก็คืออยู่ในเอ่อรถนกยูง
เออ
ค่ะ ก็จะแบบมีดอกไม้มี ลำแพนมีเอ่อเป็นของพี่พี่ผักกาดค่ะ
อากาศเย็นสบาย
ใช่ใช่
มันหิมะตก
ช่ำ
ชาม
สบายมาก
เออ
ฉันสู้มากแบบประเทศไทยไม่ร้อนเลย
เออ อ่ะให้โบเชิญชวนหน่อยจ้ะ
ไม่ร้อนจริงเหรอ
งานอีกหลาย
ได้ค่ะ
หลายวัน
วัน
มีถึงวันที่สิบหก สิบหกเนาะ
สิบ
ใช่สิบสามสิบหก
สิบหก สิบหก
ค่ะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ไม่เมื่อกี้บนเวทีอ่ะเหมือนมีใครสักคนพูดแบบว่าเป็นสิบห้า
สิบห้าหรือสิบหกพี่
หก
แล้วเธอ
หก
สิบหก
เอาหน้าเอาหน้าไม่ต้องไม่ต้องวันก็ได้เอาแค่เนี้ยของการ
ยืนยัน
ไม่อีกหลายวัน
อ่ะอ่ะละตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะ เชิญชวนทุกคนมาที่ King Power รางน้ำค่ะ เพราะว่าคุ้มมาก ๆ ค่ะ เขามีแบบเอ่อสินค้าทั้ง King Power เนี่ยลดทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูเยอะมากนะคะ แล้วก็มีร้านค้าดังๆเลยก็คืออีก ห้าสิบ ร้านค้าเลย ให้ทุกคนได้มาสนุกกัน แล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะมีรถแห่เอ่อขนพักดารานักแสดงเนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ มาเยอะนะจ๊ะตุ๊ก
ให้โบอวยพรสงกรานต์หน่อยจ้ะ
แล้วเรา
ได้ค่ะ สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็
ทำไมต้อง
เหนื่อย
อ๋อ
เดินมาไกลมาก
อินเนเจอร์เยอะอินเนเจอร์เยอะ
สงกรานต์นี้นะคะ ทุกคนก็เอ่อดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วก็เรื่องเอ่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะคะขับรถขับราเนี่ยก็มีสติ อย่าดื่มเอ่อเครื่องดื่มที่มึนเมาเยอะจนเกินไปดื่มได้แต่อย่าเยอะนะคะ ดูแล ความปลอดภัยของตัวเองด้วยแล้วก็กลับมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนที่เรารัก ถ้าไม่มีคนไกลก็มองคนใกล้ๆแล้วก็รักกันให้มากๆค่ะ
เอ อสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนจ้าโบ
สงกรานต์นี้ขออนุญาตหนีประเทศไทยไปญี่ปุ่นนะ
ไปไปกับอเล็ก
ไปกราบไปหน้า
ไปกับอาเล็กค่ะ ไปกับพี่เล็ก
หนีร้อนไปพึ่งเย็น
ค่ะ อยากไปเที่ยวบ้าง
เออ
เขาใช้เราทำงานเขาใช้เราทำงานด้วยไหม
แล้วทำไมทำไม ค่ะไปทำงานไหม
ทำงานไปด้วยไหมทำงานถ่ายบอกให้ของเขาไปด้วยไง
ก็เออไม่ยุ่งแล้วกัน
ไหม
ปีอาทิตย์นี้ขอพักผ่อน
ทริปนี้ไปกี่วันนะคะ
เออ
กับวันที่สิบเจ็ดค่ะ ขออนุญาตหนีไปก่อนวันหนึ่ง
หรือว่าเป็นพักผ่อนจริงๆเลยใช่ไหม
พักผ่อนจริงๆ ครั้งแรกในรอบหลายปี
เออ
ตั้งใจไว้แล้วไหมคะวางแผนไว้แล้วว่าจะไม่รับงาน
ปุ๊บปั๊บค่ะ ปุ๊บปั๊บมาก เพราะว่าตอนแรกอ่ะ มีงานวันนี้แล้วก็คิดว่าเออคงไม่ได้ไปไหนแล้วอะไรเงี้ย แล้วพอรู้ว่าเฮ้ยสิบสองสิบสามเราหยุดนี่นะก็เลยจองกระทันหันเลยว่าไปขอไปด้วย
และคิดว่าตรงกันพอดีด้วย
ใช่ใช่แต่พี่เล็กก็บินไปก่อนแล้วค่ะถึงแล้ว
เออ
แล้วนี้อันนี้อันนี้อะไรเขาพักไปพักกับเราด้วยหรือว่าเขาไปถ่ายคลิปของเขาด้วยหรือว่าไง
ไปเขาไปกับครอบครัวค่ะ มีครอบครัวเพื่อนๆอีกแปดครอบครัวค่ะ ไปเป็นเอ่อทัวร์ใช่ไหมไม่เรียกว่าทัวร์ใช่ ก็ ไม่คาดหวังจะได้ไม่ผิดหวัง เพราะคนเยอะ <laughs> ก็จะเยอะ
เออ
เออ
เราก็ไปจอยกับเขา
ใช่เราเราเน้นจอย เน้นปล่อยใจ เน้นนอนตื่นนั่งรถกินข้าวนอน
อยู่กรุงเทพไปละ อยู่กรุงเทพไหม
เอออยู่กรุงเทพไหม
อยู่กรุงเทพไหม
ไม่ได้ feel
จริงๆอ่ะจริงๆตอนแรกคิดไว้แล้วว่าถ้าอยู่กรุงเทพคงแบบไปขอนแก่นหรือไม่ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาที่ King Power รัง
อ่า
เออ
เก๋
อ่ะล่าสุดได้ดูละครพี่เขายัง
ดูแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
แซ่บนะ love scene
ตัวจริงกับตัวในละครมันต่างกันไหม
เบามาก
เบาหมายถึงในละครหรือว่าตัวจริงเบามาก
ไอ
เออ ในละคร
อ๋อ
เออ
มีพิรุธนะเราอ่ะ
ฮะ
มีพิรุธนะ
เปล่า ไม่แต่ก็ก็ค่ะแซบแซบแล้วมันแซบกันไป
เออ
เขามีเหตุผลของเขา
ไอ
ได้ชื่นชมความแซ่บของเขาไหม
ชื่นชมแล้ว
บอกว่า
บอกว่าโอ้ย ช่ำ
เออ ข่าวนี้คือ love scene
ใช่แล้วฟินช่
เออ
เออ
ำมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ
จริงๆเรา
realistic เนาะชีวิตจริงอะไรเงี้ยคือชีวิตคนเรามันไม่ได้แบบใสสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมีผิดพลาดกันได้อะไรเงี้ย
อ่า
แต่โบเข้าใจใช่ไหมโบ
แล้ว
เรื่อง love scene เรื่อง
เข้าใจเขาใช่ไหม
love scene
love scene เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
เข้าใจ รอดูเรื่องโลกหมุนรอบเธอดิ
เอาคืนเหรอ
อ๋อ คืนกันเหรอ
มันไม่เรียกว่าคือหรอกมันคือการทำงาน
เออ
อ๋อ
คิดว่าว้าวแล้วมีว้าวกว่า
ไม่แล้วปกติ
เออ
love scene เขาต้องมาขอแบบบอกเราไหมว่าเอ้ยเรื่องนี้ love scene เยอะมากเลยนะอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ค่ะมันคืออาชีพ
เออ ไม่แต่ปกติเราเป็นคนแบบแม้กระทั่งเขาชมปลาเราก็ยังไปหึงไง
อันนั้นมาในชีวิตจริง
อ๋อ
ถ้าสิ่งสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นในชีวิตจริง
เออเออ ละครมา
ฟ้าไม่ยอม
โบแล้วโบคิดไหมว่าถ้ามันถ้าอเล็กมันแบบเป็นอย่างนั้นในชีวิตจริงอ่ะเราจะจับพิรุธเขาได้ไหม
จับได้อยู่แล้ว
ไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
จับได้จับได้
เออ
มั้ง
เอา
ไม่รู้อ่ะหนูว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทำผิดอ่ะมันมีพิรุธ
เออ
แล้วเซนส์ผู้หญิงมันแบบ
แรงเนาะ
มันไม่ผิดอ่ะมันมองออกหมดว่าใครชอบแฟนเราหรือเปล่าหรือว่าใครแบบมาองมาอ้อนแฟนเราแล้วก็แบบดูออกหมด
เออ
แล้วแฟนเรามันหล่อด้วยเด็ก
ก็เหละท่อขนาด
อ่าถ้าสมมติถ้าสมมติมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นน่ะเรามีวิธีจัดการยังไงแบบวิธีของโบเมลดา
ก็คงจ้างพี่วิน
อ๋อแต่ไม่มีตาม
พี่วินกระทืบสิคะ
ใจเย็นนะ
กระทืบเท่านั้น
ช็อตมาก
ที่จะจบแล้วก็จ่ายตังค์ให้ตำรวจ
เออ
เออ
เงียบเลย ธุรกิจสีเทามาเลย
เออ
ไม่แล้วมีมีมีแซวๆกันไหมว่าแบบว่าพี่เล็กถ้าพี่เล็กทำอย่างเงี้ยโบจะจัดการอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมีแซวกันบ้างไหม
ละคร ดูละครเยอะ
จริงๆเคยเคยแซวกันค่ะพี่เล็กก็เคยแซวโบเหมือนกันถ้าเกิดขึ้นจริงๆเขาก็ไม่เอา
เออ
ไม่มีใครเอาอยู่แล้ว
เขาก็จะจ้างมาเหมือนกัน
เขาคงคงจ้างเหมือนกัน มาเป็นมือปืน
อ๋อ เออ
ไปเรื่อยห้ามสิ
เออ
แสดงว่าตัวจริงเขาน่ารักกว่าในละครมากๆไม่
ก็ไป
อ่า
ตัวจริง
เออ
ยังไงนะคะ
เขาหมายถึงว่าเขาน่ารักกว่าในละครเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นอย่างในละคร
ไม่นะไม่ใช่เป็นเหมือนในละคร
ไม่รู้
อ่ะ
เอา
เอา
เขาน่ารักแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังไม่รู้เพราะเรา
เอา
เออ
ไม่ได้เป็นคนแบบค้นโทรศัพท์หรือว่าอะไรแต่พี่เล็กเป็นคนน่ารัก
แต่เซนส์เราดีไง
เซนดีอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้เส้นยังไม่ทำงานใช่ไหมไม่
มันก็มีทำมันก็มีรู้มาบ้าง
โอ้ย
เออรู้รู้
เดี๋ยว
รู้ว่า
ว่า รู้ว่า
รู้ว่า
หนูพูดไปเรื่อย
ไปเรื่อย
เออ
<laughs> โบเท่ากับ
แต่ไม่ใช่
โบเท่ากับไปเรื่อยแล้วเนี่ย
ไปเรื่อยค่ะ
แต่ไม่ใช่เขาเข้าห้องน้ำแล้วเราเอาหูแนบนะ
เออ โอ้โห
มีปะเนี่ย
ไม่ต้องแนบก็ได้ยิน
อ๋อ
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
เป็นคนหูดีหูดัง
เออ
เป็นคนหูดี
อ๋อ
แต่หลายคนก็ชื่นชมว่าเขาก็คลั่งรักไม่หยุดไม่หย่อนเลยเวลาเขาถ่ายรูปอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ก็ข้างบ้างก็ดีแล้วค่ะ
เราชอบไหม
เอาอะไรไปเอาอะไรไป
ชอบ
เออ
ใช่
เอาอะไรไปป้ายเขาหรือเปล่า
เอาอีก รักเมตตา
<laughs> พูดไปเออ
เก่ง
รักกูหลง
เออโอ้เป็นเอออาคมเลิศ
คาถานี้คาถานี้เลย
เออ
แล้วเป็นคาถาจริงด้วยนะ
เออเป็นขนาดจริง
เออ
ค่ะ
ไปเรื่องจริงค่ะวันนี้
เรียกเรียกว่าเขาเขาเรียกว่าสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายใช่ไหมโอ
ฮะ ค่ะก็สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายบ้างบางครั้งเราก็ต้องมีเตือนว่าเริ่มแล้วนะเริ่มแบบนิ่งๆแล้วนะไม่เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ย
หรอมีเตือนเลยเหรอ
เตือนทั้งคู่ค่ะช่วยกันพูดเพราะว่าคนเรามันรู้จักกันแรกๆมันจะมีความรักเตยๆหอม พอผ่านเวลาไปอ่ะก็จะมีความแบบ ลืมอ่ะว่าสิ่งนั้นเคยทำตัวน่ารักตรงนี้เคยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมีบ้างเป็นปกติ
ใครเตือนใครเยอะกว่ากัน
ผลัดกันค่ะพอๆกัน
เตือนเตือนแล้วเขา
เออ
มันเป็นอาการ
เตือนแล้วเขาก็เตือนไหม
เตือนเตือนเขาบอกเออจริง
เอา
เออเอออะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นอาการของความรักที่มันแบบมันจืดจางอย่างเงี้ยเหรอโบ
มันจืดจางอยู่แล้วนะแต่ความรักที่มีอยู่ในใจมันเออล้นออกปาก
จน
ไหลออกหู
มันอีกแล้วเหรอ
ก็รอรอดูภาพหวานๆที่ญี่ปุ่นละกันเนาะ
ค่ะก็คอนเทนต์ทำๆของเขา
เออ ไม่แล้วเรารู้สึกโชคดีมาที่ได้เพื่อนคนนี้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพราะอะแฟนเขาอืม
โชคดี ดีโชคดีเพราะเขาเคยเป็นสามีแห่งชาติ
ไอ
เออ
เอออันนี้เราอวดเหรอ
เออขิงอวด
เอาอวดเหรอ
เราให้ฟัง
อ๋อ
ความข้างรักของอเล็กที่โบแบบว่าอุ้ยชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอะคะ
เออเขาเป็นคนเออใช้คำว่าอะไรดีอะ
กินเก่ง
เอาข้างรัก
เอาไม่เก่ง อ๋อโทษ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 
เขาน่ารักแหละเขาน่ารักแบบมันมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดใน
เออ
เอ้ย
ตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เอ้ย
ทำไมเลย
เออโอเคไหมโอเค
อ่ะโอเค อ่ะประมาณ
โอเค
ขอบคุณ
นี้เนาะ
นะครับ
ครับ
โอเค
โอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะ insert หน่อยลูก
แล้วก็เมก็ล่อน
insert หน่อยลูก
เออเมลอนเมลอน
เออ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 
เอาวันนี้พูดไปเรื่อยอยู่เนาะ
ไม่ตายใหม่ค่ะ
ไม่ตายใหม่
ไปอยู่กับพีพีได้เลย
แต่ไปเรื่อยจริง
แม่แต่พีพียังมีสติอยู่บ้างอันนี้ไหลสมองไหลไปเลย
พีพีก็พอกันค่ะ